Of the United States.
The Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
Congratulations, Mr.
Thank you.
President.
สวัสดีครับผมดิโบแม็กนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมได้ลงคลิปนะครับรู้จักรองประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาภายใน 2 นาทีนะครับวันนี้เราจะมารู้จักกับอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็คือตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากันนะครับแน่นอนครับเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นภาพพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐอเมริกานะครับต่อจากประธานาธิบดี นะครับโดนัลด์ทรัมป์นะครับผมวันนี้เราจะไปรู้จักกันนะครับว่าตำแหน่งนี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับตอนนี้มีอดีตประธานาธิบดีท่านไหนบ้างที่ยังมีชีวิตอยู่รวมถึงคำสาบานตนของตำแหน่งประธานาธิบดีเขาใช้คำว่าอะไร นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยนะครับไปเลย ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับเป็นประมุขแห่งรัฐและหัวหน้ารัฐบาลแห่งสหรัฐเป็นผู้นำสูงสุดของฝ่ายบริหารและเป็นจอมทัพสหรัฐ รัฐธรรมนูญมาตรา 2 บัญญัติว่าประธานาธิบดีมีอำนาจหน้าที่บังคับใช้กฎหมายส่วนกลางรับผิดชอบแต่งตั้งข้าราชการฝ่ายบริหารข้าราชการทูตและข้าราชการประจำและข้าราชการตุลาการในส่วนกลางทั้งมีอำนาจทำสนธิสัญญาเมื่อได้รับคำแนะนำและยินยอมของวุฒิสภานอกจากนี้ประธานาธิบดีมีอำนาจอภัยโทษลดโทษเปลี่ยนโทษเรียกและเลื่อนประชุมสมัยวิสามัญแห่งสภาทั้งสองของรัฐสภาประธานาธิบดียังมีบทบาทนำในการออกกฎหมายระดับสหพันธรัฐและการดำเนินนโยบายในประเทศในสมัยหลัง ประธานาธิบดีมีการใช้คำสั่งของฝ่ายบริหารออกข้อบังคับหน่วยงานและการแต่งตั้งตุลาการเพื่อดำเนินนโยบายเพิ่มขึ้นและนับแต่สถาปนาประเทศเป็นต้นมาประธานาธิบดีและรัฐบาลกลางมีอำนาจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และแม้ปัจจุบันไม่มีอำนาจนิติบัญญัติอย่างเป็นทางการนอกเหนือไปจากการลงนามและยับยั้งร่างกฎหมายที่รัฐสภาอนุมัติแต่ประธานาธิบดีก็แบกรับความรับผิดชอบขนาดใหญ่ในการกำหนดวาระประชุมพรรค รวมถึงกำหนดนโยบายการต่างประเทศและการในประเทศด้วย ประธานาธิบดีสหรัฐนั้นมาจากการเลือกตั้งโดยอ้อมผ่านทางคณะผู้เลือกตั้งมีวาระในการดำรงตำแหน่ง 4 ปีและสามารถอยู่ในดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน 2 วาระซึ่งบัญญัติไว้ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งที่ 22 ที่ได้รับการอนุมัติในปีค.ศ. 1951 มีรองประธานาธิบดี 9 คนที่ได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเนื่องจากประธานาธิบดีลาออกหรือเสียชีวิตขณะยังไม่ครบวาระ โดยสรุปแล้วสหรัฐมีประธานาธิบดีแล้ว 45 คนคิดเป็นวาระ 4 ปีจำนวน 58 วาระ สำนักงานและจวนของประธานาธิบดีเรียกว่าทำเนียบขาวหรือ The White House อยู่ที่เมืองวอชิงตันดีซี ประธานาธิบดียังได้รับสิทธิ์ในการใช้คณะทำงาน และสิ่งอำนวยความสะดวกในทำเนียบขาวอย่างเต็มที่ รวมถึงการดูแลทางด้านการแพทย์ การพักผ่อน การดูแบบบ้าน และระบบรักษาความปลอดภัย มีเครื่องบิน Boeing VC-25 จำนวน 1 ลำ จาก 2 ลำ ชื่อ Air Force One ไว้สำหรับเดินทางระยะไกล เป็นเครื่องบินที่ดัดแปลงอย่างหรูหรามาจาก Boeing 747-200B ประธานาธิบดียังได้รับค่าตอบแทนทั้งสิ้น 400,000 ดอลลาร์สหรัฐ พร้อมด้วยผลประโยชน์อื่นในแต่ละปีของการดำรงตำแหน่งอีกด้วย เนื่องด้วยความเป็นมหาอำนาจของสหรัฐอเมริกา ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจึงเปรียบเสมือนเป็นบุคคลที่ทรงอำนาจที่สุดในโลก ประธานาธิบดีคนปัจจุบันคือโจไบเดน ผู้ได้รับเลือกคนล่าสุดโดยเริ่มดำรงตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคม ปี 2021 ที่ผ่านมา ในปัจจุบันนะครับมีอดีตประธานาธิบดีที่มีชีวิตอยู่ 5 ท่านนะครับ ได้แก่ อดีตประธานาธิบดีจิมมี่ คาร์เตอร์ อดีตประธานาธิบดีบิล คลินตัน อดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช อดีตประธานาธิบดีบารัก โอบามา และอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ เจ ทรัมป์ เรามาพูดถึงคำสัตย์ปฏิญาณเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐกันบ้างนะครับ คำสัตย์ปฏิญาณเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐนั้นเป็นคำสัตย์ปฏิญาณหรือคำยืนยันที่ประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวไว้หลังจากรับตำแหน่งประธานาธิบดีแต่ยังไม่ปฏิบัติหน้าที่ใดๆ ถ้อยคำของคำสัตย์ปฏิญาณนั้นระบุไว้ในหมวด 2 มาตรา 1 ข้อ 8 ของ รัฐธรรมนูญสหรัฐนะครับ โดยข้อความนั้นเขียนไว้ว่า ข้าพเจ้าขอให้คำสาบานว่าจะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างซื่อสัตย์และจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อปกปักรักษา คุ้มครอง และปกป้อง รัฐธรรมนูญสหรัฐนะครับ นี่ก็เป็นการกล่าวคำสาบานของประธานาธิบดีทุกคนที่ได้เคยมีมานะครับ โดยขั้นตอนของการกล่าวคำสาบานตนนะครับ ประธานศาลสูงสุดเป็นผู้กล่าวนำคำสัตย์ปฏิญาณเข้ารับตำแหน่งนะครับผม โดยนะครับจะนำมือซ้ายนะครับวางไว้บนคัมภีร์ไบเบิลหรือหนังสือกฎหมาย ส่วนมือขวานั้นจะยกมือขึ้นแล้วกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ โอ้โห เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้ต้องจากลากันแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ชมเป็นคนแรกเลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear
I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
Congratulations, Mr.
Thank you.
President.
Can I get